การเปย์กันอะไรเงี้ยมันก็คงจะเป็นสิ่งที่แต่ละคู่เนาะมันก็คงไม่เหมือนกัน คือจริงๆเขาเป็นคนอย่างนั้นนะเขาเป็นคนที่แบบให้เขาก็ให้เต็มที่เลย
ตอนนี้ก็ ยังโสดอยู่
ตอนนี้ก็จะเป็นทำงานเป็นหลักเลยเลยครับ
ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
ก็โอ้โหก็จะเน้นทำงานเลยครับ คือตอนนี้ก็ พี่จะจีบผมเหรอ
ไป อ้าวเรื่องนี้เราเป็นยังไงคะ
เรื่องนี้ครับ
เราอยู่ท่ามกลางอะไร
เรื่องนี้ท่ามกลางมรสุมใหญ่ฮะ The Wicked Game นี้เกมรักลวงเนี่ยนะครับ ก็โหเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆหนึ่งเรื่อง
ฝั่งไหนนะเราอะ
อะไรนะฮะ
เราอยู่ฝั่งไหน
ผมฝั่งคนดีครับ
จริงป่ะ
คือก็จะมีคนดีกับคนไม่ดี
เออ
ผมอยู่ฝั่งคนดีครับ
ดีแบบไหน
ดีแบบดีมากๆครับ
เออ
ก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ใครที่ได้เห็นตัวอย่างไปแล้วนะครับ จะมีฉากที่ผมกดหัวออฟโรดลงนั้น นั่นคือเขาเรียกว่าการทักทาย
โอ้โห
เรียกว่าการทักทายนะครับ
แปลกๆนะ
ใช่ครับ
แต่โมบอกว่าเราเป็นไบโพล่า
จริง
ใครครับ
โมมนชนก
เขาอยู่ไหน
เขาอยู่ข้างหลังนี่แหละ เออ
ไม่ขนาดนั้นฮะ ไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้น คือผมต้องบอกก่อนว่าการเราร้ายเนี่ยมันก็จะมีที่มาที่ไปของมันด้วยอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะแบบจะขึ้นโมโหอะไรอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่
อยู่กับนางนานไหมตัวละครนี้
อะไรนะฮะ
อยู่กับนางนานไหมตัวละครนี้
ตลอดครับ
อุ้ย
ก็จะอยู่ด้วยกันตลอด ก็จะมีผมมีพ่อมีพี่โมมีออฟโรดเนี่ยที่จะคอยแบบฟาดฟันกันอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเหมือนที่บอกไปเนาะคือ ครอบครัวนี้ธนาเวทนี้เนี่ยใครที่ไม่เข้มแข็ง ใครที่
อ่อนแอ
อ่อนแอเนี่ยก็ต้องแพ้ไปต้องออกไปเลย นั่นคือจุดอ่อนของตระกูล
เออ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีระดับความร้ายของมันระดับของการที่มันจะ วางแผนว่าจะทำยังไงเนี่ยมันจะเริ่มมาตั้งแต่0ไปจนถึง100เลย ก็เลยไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยพลาดในแต่ละ EP
ติดกับบ้านปะเนี่ย
อะไรนะฮะ
ติดกับบ้านไหม character อ่ะ
ไม่มีครับ ผมก็จะเป็นคนที่แบบคือผมยังโชคดีผมคัดได้ คือตอนแรกก็กลัวเหมือนกัน พออ่านบทปุ๊บพอไปลองเล่นดูแล้วมันบทมันค่อนข้างแบบ dark dark หน่อยอย่างเงี้ยครับ ก็กลัวว่าจะติดไหมแต่พอเอาเข้าจริงแล้วมันไม่ได้ติดเลย ยิ่งต้องบอกเลยว่าคิวแรกนะครับ คิวแรกของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขาทำกับผมแบบว่าเอาทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในซีรีส์เนี่ย ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนจบ เอาไปรวมของผมให้อยู่ในซีนแรกเอาในคิวแรก คิวแรกที่ทุกคนเห็นนะครับ ที่จะเห็นอยู่มันจะเป็นบ้าน ถ้าใครได้ดูในบ้านเจด นั่นคือคิวแรกของผม บ้านเจดนี่จะเป็นสีดำๆอาจจะบอกไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ผมจะกลับไปที่บ้าน แล้วก็จะไปแบบว่า attack กันที่นั่น นั่นคือคิวแรกของผม
ก็คือทุกอย่างในคิวแรก
ใช่ครับ
งั้นเล่าตอนจบเลยดีกว่า
เออ
<laughs> ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้ เพราะว่าต้องบอกว่า โอ้โหเรื่องนี้คือมีอะไรที่มันคาดเดาไม่ได้ค่อนข้างเยอะมากๆ
รอชมในนั้น
ครับ
แต่วันเกิดล่าสุดเป็นไงบ้าง
วันเกิดโอ้โหก็ผมไปจัดกับแฟนคลับมาครับ ก็สนุกดีก็มีร้องเพลงมีเล่นกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ happy ครับ
มีปีนป่ายด้วย
ปีนป่าย ผมก็ไปตาม feel ครับ คือตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงเพลงร็อก แล้วมันก็เป็นเมดเล่รวมกันมาประมาณ 5-6 เพลงเลยครับ แล้วก็เห็นทุกคน enjoy แล้วเห็นทุกคนสนุกแล้วเราก็ปีนขึ้นไปร้อง แล้วก็เห็นทุกคนก็สนุกดีครับ
แต่คนไปโฟกัสหุ่นเรามากกว่าเนาะ
เราชอบถอด
เออ
ก็ไม่ได้ถอดถึงขั้นขนาดนั้น
และเห็นว่าวันนี้จะถอดด้วย อะไรครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี แต่ออฟโรดต้าอู่ไม่แน่
เออ
อะไรนะฮะ วันนี้อาจจะไม่แต่อาจจะต้องไปดูในซีรีส์ดีกว่า
มีของขวัญให้ตัวเองไหมครับปีนี้ตงตง
ก็ต้องรอดูในวันดีกว่าเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้อะไรอะไรเงี้ยเพราะเราก็มองไว้อยู่ชิ้นสองชิ้นนี่แหละ แต่ว่าก็รอดูวันก่อนเลยครับ
ชาวเน็ตฝากถามเราอยากได้อะไรคะชาวเน็ต
ชาวเน็ต
ชาวเน็ตฝากถาม
ว่าอยากได้อะไร
แค่ขอแค่ติดตาม The Wicked Game แค่นี้ก็พอแล้วครับผมเพราะว่าวันที่ 27 กันยานี้ก็จะ on EP 1 ด้วยนะครับ แล้วตรงกับวันเกิดของผมด้วย
อู้
ใช่ครับก็เลยแบบ ถ้าจะขอได้หนึ่งอย่างก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกๆคนดีกว่า แล้วก็ติดตาม The Wicked Game เนี่ยทุกๆ EP เพราะว่าไม่อยากให้พลาดทุก EP เลย
มีอะไรใหญ่ๆอยากได้ปะ
มีอะไรใหญ่ๆอยากได้ไหม อะไรดีฮะ
บ้าน
อ๋อ บ้านตอนนี้ก็
พี่ก็ตัวใหญ่เหมือนกัน
<laughs> บ้านตอนนี้ก็เราก็ได้มาแล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อยากได้อะไรแล้ว สิ่งที่อยากได้ก็คงจะเป็น งานในแต่ละอย่างดีกว่า แล้วเราก็คงจะเป็นงานที่มันจะเป็นโปรเจกต์ที่มันเฮ้ยทำแล้วมันจะ มีคุณค่ากับเราอะไรเงี้ย อย่างเรื่องนี้ก็เป็นโปรเจกต์สำคัญหนึ่งเรื่องเลย ที่เราทุ่มเทอย่างเต็มที่เลยอะไรเงี้ยครับ
ตรงที่ขออนุญาตถามก่อนหน้านี้เบสออกมาพูดว่าแบบเป็นสายเปย์แฟนเก่าแล้วคนก็โยงไปที่เรา เรารู้สึกยังไง เห็น
หมายถึงยังไงยังไงนะครับ
ข่าวนี้บ้างไหม เหมือนก่อนหน้านี้เบสออกมาพูดว่าแบบเป็นสายเปย์แฟนเก่าอะไรแบบเนี้ยคนก็เลยโยงมาที่ชื่อเรา
รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง ผมไม่ได้ตามเลย แต่ถ้าพูดถึงความรู้สึกผมว่าการเปย์กันอะไรเงี้ยมันก็คงจะเป็นสิ่งที่แต่ละคู่เนาะมันก็คงไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ เพราะว่า คือเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคู่นะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ผมว่าการจะใครเปย์ใครอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นสิทธิ์ของคนคนนั้นอะไรเงี้ยครับ
เราอยู่กับเขา เขาเป็นคนแบบนั้นจริง
คือจริงๆเขาเป็นคนอย่างนั้นนะเขาเป็นคนที่แบบให้เขาก็ให้เต็มที่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น เขาเป็นคนที่แบบคือเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนเก่งมากๆแล้วก็ถ้าในวันที่เขาแบบว่าเฮ้ยเขาให้เขาให้อย่างเต็มที่
พอมันเป็นมุมเนี้ย หลายคนก็มันมีทั้งแง่ดีแง่ไม่ดีคุณก็มองว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าเอาผู้หญิงเปย์อะไรแบบนี้
คือผมว่า มันก็พูดยากในระยะเวลานั้นอย่างเงี้ยในแต่ละคู่มันก็ไม่เหมือนกันในช่วงเวลานั้นคือทุกคนก็อาจจะไม่ได้แบบมาอยู่ในช่วงเวลานั้นที่มันเกิดขึ้นในแต่ละความรู้สึกนั้นอย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่
ตอนนี้ก็จะเป็นทำงานเป็นหลักเลยอะไรเงี้ยครับ
ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
ก็โอ้โหก็จะเน้นทำงานเลยครับคือตอนนี้ก็ พี่จะจีบผมเหรอ
เพราะมีชาวเน็ตถามมาจีบได้ไหมคะ
ชาวเน็ตอีกแล้วเหรอ
ชาวเน็ตถามว่าจีบได้ไหมคะ
ชาวเน็ต ไหนเนี่ย
เออ
ตรงนี้เหรอครับ
เออ ชาวเน็ตถามมา
เสื้อชมพูดีกว่าครับ
อยู่เป็น อยู่เป็นเอาจริงๆเนี่ยตอบหรือยัง สเปคสเปค
ไม่จริงจริงๆสเปคไม่ได้มีตายตัวจริงๆไม่ได้มีตายตัวครับจริงๆก็มันก็ปล่อยให้เป็นช่วงเวลาของมันเนาะในวันที่ เมื่อถึงเวลาผมว่ามันก็คงจะเป็นอย่างนั้น
โอเค ใคร
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ